คริสต์ถึงคุณ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นะครับ เรามาครุ่นคริสต์คุยพระวาจาจากพระสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโกบทที่ เก้า ข้อ สามสิบ ถึง สามสิบเจ็ด ด้วยกันนะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ แม้ว่าพระเยซูเจ้าและบรรดาศิษย์นะครับ เดินผ่านแคว้นกาลิลีเนี่ย พระองค์ทรงสอนพวกเขาบอกว่าบุตรแห่งมนุษย์ก็คือพระองค์เองนะครับ จะถูกมอบในเงื้อมมือของคนทั้งหลาย เขาจะประหารชีวิตพระองค์ก็คือผู้ที่คิดร้ายต่อพระองค์นั่นแหละ แต่เมื่อถูกประหารแล้วในวันที่สามพระองค์จะกลับคืนชีพครับ พี่น้องครับเราจะเห็นได้ว่าบรรดาศิษย์นี้นอกจากจะไม่เข้าใจคำสอนนี้นะครับ แต่เพราะว่ากลัวที่จะถามพระองค์ แทนที่จะใส่ใจในสิ่งที่พระเยซูเจ้าพูด พวกเขากลับไปถกเถียงกันเองครับว่าตกลงในกลุ่มพวกเขาเนี่ยใครเป็นใหญ่ที่สุด ใครเป็นหัวหน้ากันแน่ เรื่องนี้มันเหมือนกับชีวิตของเรานะครับพี่น้องบางครั้งเนี่ยเราก็มัวแต่สนใจถึงตำแหน่งหน้าที่การงาน การชิงดีชิงเด่นแข่งขันกัน จนลืมไปว่าแก่นแท้ของการเป็นคริสตชนคืออะไรครับพระเยซูเจ้าทรงสอนบทเรียนที่สำคัญโดยการนำเด็กเล็กๆมาอุ้มไว้ตรงหน้าพวกเขาเลยเนี่ยนะครับ แล้วก็ตรัสบอกว่าผู้ใดที่ต้อนรับเด็กเล็กๆเช่นนี้ในนามของเราก็ต้อนรับเราด้วย พี่น้องครับเด็กเล็กๆในที่นี้มันเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ของความถ่อมตน และก็การพึ่งพาพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงต่างหากครับ พวกเขาไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่มีอำนาจไม่มีทรัพย์สินเงินทอง แต่พระเยซูเจ้ากลับยกย่องเด็กเล็กๆเหล่านี้เนี่ยแหละครับ ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ เราเองก็สามารถที่จะเลียนแบบความถ่อมตนของเด็กเล็กๆเหล่านี้ได้หลายวิธีเลยครับ อย่างเช่นนะครับ เวลาที่เพื่อนร่วมงานของเราได้เลื่อนตำแหน่งนะ แทนที่เราจะไปอิจฉาเขา เราก็ร่วมยินดีกับเขาด้วยความจริงใจไปเลย แล้วเราก็ฝึกฝนพัฒนาตัวเองว่าสักวันหนึ่งเราก็จะได้มีความก้าวหน้าในอาชีพการงานต่อไปได้เช่นกัน หรือว่าเวลาที่มีคนมาขอความช่วยเหลือจากเรานะครับ แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย ขอให้เราได้ยินดีช่วยโดยไม่หวังผลตอบแทน หรือวงเล็บนะครับ โดยไม่รำคาญด้วย และเวลาที่เราทำผิดทำพลาดบกพร่องนะครับ ขอให้เราได้กล้าที่จะยอมรับผิดและขอโทษครับ ไม่ต้องมาปกป้องตัวเองหรือว่าโทษคนอื่น เพราะว่าทำไปมันเป็นการฝึกฝนตัวเองว่าเราซื่อสัตย์และก็ยอมรับในความผิดของตัวเองหรือไม่ครับ พี่น้องที่รักครับ วันนี้ขอให้เราทบทวนชีวิตของเรานะครับ ว่าเรากำลังแข่งขันชิงดีชิงเด่นอยู่กับใครหรือเปล่า และที่สำคัญนะครับ เรากำลังหลงระเริงกับอำนาจหน้าที่ จนลืมความถ่อมตนไปหรือไม่ ขอให้เราทุกคนได้มีดวงใจหัวใจที่บริสุทธิ์เหมือนกับเด็กเล็กๆนะครับ พร้อมที่จะรับใช้ผู้อื่นด้วยความรัก และก็วางใจในพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ และอย่าลืมกลับมาไตร่ตรองพระวาจาและก็อ่านพระวาจาครบทุกบทอ่านครับ ใน คริสต์ถึงคุณ ครุ่นคริสต์คุยพระวาจา ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกา ผ่านทาง Facebook และ YouTube คริสต์สร้างสรรค์นะครับ และพ่อเองก็รอที่จะอ่านวลีพระวาจาท่อนที่ประทับใจจากพี่น้อง รวมไปถึงเชิญชวนแบ่งปันข้อคิดที่ได้รับจากการไตร่ตรองพระวาจาประจำวันนี้ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ